ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ช่องนครแงะทุกๆคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ เหรียญ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ทำไมผู้คนถึงให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็จะไม่แนะนำ เหรียญว่า ของหลวงพ่อพัฒน์ รุ่นเจริญพรล่าง ทำไมถึงได้มีผู้สนใจ เช่าหาซื้อเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ พุทธคุณของ หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะครับเด่นทางด้านแคล้วคลาดนะครับ
แต่บางคนเนี่ยโอ้โห รถพลิกคว่ำไปหลายตลบยังไม่เป็นอะไรเลย
โอ้โห
อันนี้เขาเชื่อว่ามีของดีอ่าอ่าอ่าหลายคนบอกของดีอะไรเดี๋ยวจะไปเช่าบูชามาบ้างอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ไปดูเหตุการณ์นี้กันก่อนว่ารอดมาได้ยังไงแทบไม่น่าเชื่อว่าหลายตลบทีเดียวครับ
ครับองค์ไหนครับพี่ นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับสุดยอดวัดห้วยด้วนนะครับ นี่คุณพี่นี่ครับตัวจริงนะครับเสียงจริงนะครับ ที่โด่งดังไปในเฟซครับตอน
คนนี้แหละครับคนที่ผมพูดถึงเนี่ยนะฮะหนุ่มวัยยี่สิบห้าปีพาครอบครัวไปกราบไหว้หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับหลังรอดตายปาฏิหาริย์รถกระบะพลิกคว่ำไปหลายตลบรถพังยับแต่คนไม่บาดเจ็บแม้แต่น้อยเจ้าตัวเชื่อว่านี่คือบารมีหลวงพ่อพัฒน์ที่สวมใส่คุ้มครองเพราะดูจากสภาพรถนะฮะคุณผู้ชมครับดูฮะ นั่นรถนะ
อืม
ที่ขยุกขยุยเนี่ยเนี่ย
โอ้ ค่ะมันดูไม่ออกแล้วนะคะว่าเป็นอะไร
แล้วก็ท่านเป็นศิษย์ ศิษย์ ผู้สืบทอดพุทธาคมจากหลวงพ่อเดิม รุ่นสุดท้าย จึงทำให้เหรียญนี้มีความมี ความเป็นที่นิยมนะครับ มีคนนักสะสม ชอบ หามาสะสมกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ เหรียญรุ่นนี้นะครับว่ามันมีกี่พิมพ์นะครับด้วยกันอยู่ สามพิมพ์นะครับ อันนี้คือ พิมพ์ขอบธรรมดานะครับผมดูที่ขอบเหรียญนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะชี้ตรงขอบนะครับ ตรงนี้คือขอบธรรมดานะครับ ตรงนี้เรียกว่าพิมพ์เต็มองค์นะครับ อันนี้เรียกว่าขอบบ้องอ้อยนะครับ เหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อพัฒน์ จะมีด้วยกันสามพิมพ์นะครับ แล้วเนื้อนี้ก็เป็นเนื้อ ทองฝาบาท เนื้อนี้คือเนื้อฉนวนนะครับ เนื้อฉนวนด้านแล้วก็เนื้อนี้คือเนื้ออัปปาก้านะครับ สามเหรียญนี้นะครับเป็นรองแค่เนื้อเงินนะครับ สร้างน้อย คน จะ คือ ถ้าคนที่จะเจอแบบนี้ครับ จะเช่ามาได้เนี่ยคุณต้องไปหาเช่า ไปหาลุ้นแกะกล่องแบบนี้นะครับ ตอนนี้บางเพจเขาก็ปล่อยแกะลุ้นกันอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพัน นะครับแล้วแต่เพจ แล้วเราจะมาสะสมแล้วเราจะมาหาแบบนี้คือเราต้องเอาเงินไปเสียสุ่ม สุ่มเพื่อจะให้ได้ครบพิมพ์ครับกว่าจะได้ครบพิมพ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก นะครับ เนี่ยกว่าผมจะได้มาก็ ผมผ่านเหรียญพวกนี้มาหลายเหรียญแล้วครับกว่าจะ หามาให้ แฟนคลับได้ชมเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ บางคนอาจจะคิดว่า ตามหาสามเหรียญนี้ครบแล้ว จริงๆจะมีอีกเขาเรียกอีกรุ่นหนึ่งนะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรียกว่ารุ่นนะคือเขาเรียกว่าเป็นบล็อกพิเศษบล็อกทองคำในภาษานักสะสมเรียกบล็อกทองคำนะครับ ก็คือ มีสามพิมพ์นี้ใช่ไหมครับในใน ในรุ่นนี้เหรียญเจริญพรล่างแต่ว่าบล็อกทองคำคืออะไรผมจะมาบอกเพื่อนๆบล็อกทองคำก็คือ ตรง ตรงนี้ครับตรงคำว่ารอเรือตรงนี้ครับนครสวรรค์นะครับ ตรงคำว่ารอเรือตรงนี้ครับจะไม่มีนะครับผม รอเรือตรงนี้จะหายไปนะครับเขาเรียกว่าบล็อกทองคำนะครับ นักสะสมก็จะตามหานะครับเหรียญนี้ เพราะว่าโอกาสที่จะเจอน้อยมาก มันก็จะเป็นนอหนูคอควายแล้วก็ สวรรคนะครับผมเขาเรียกว่าบล็อกทองคำรอเรือหายไปนะครับ ถ้ายิ่งไปเจอในเนื้อที่เป็นอย่างเงี้ยครับเนื้ออัปปาก้าอย่างเงี้ยครับ เนื้อทองฝาบาทแบบนี้นะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ นักสะสมควรที่จะ สะสมนะครับคือหามาสะสมให้ได้ครับคือมันหายากเป็นอะไรที่หายากมากครับ แต่ละเนื้อของผมนะครับที่ผมที่ผมผ่านมือผมนะครับนี่ แล้วก็ฝากเตือนเพื่อนๆที่จะไปเช่ากับเช่าหาตามเพจตามอะไรครับก็ระวังของปลอมนะครับของปลอมระบาดแล้วก็ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีๆครับ ก่อนจะเช่าก่อนจะเสียเงินนะครับ แต่สำหรับตัวผมแล้วผมใครมาเช่าพระกับผมนี่ ผมไม่กล้าเอาชื่อเสียงของช่องมาเสี่ยงนะครับ ผมกล้าพูดได้เลย เพราะผม ผมปล่อยไปหลายเหรียญแล้วครับ ครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเช่าหาเหรียญรุ่นนี้นะครับก็สามารถติดต่อ แอดเข้ามาได้ทาง Facebook นครแงะ หรือว่าทาง ไลน์ นะครับ เอ็น เอ เค โอ อาร์ เอ็น ห้าหกสองสาม เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ใต้ล่างคลิปนะครับกดตรงปุ่มสามเหลี่ยม ด้านทางด้านขวามือเล็กๆครับกดลงมาแล้วจะเจอข้อมูลการติดต่อนะครับ พิเศษสำหรับแฟนคลับนะครับผม ถ้าใครสนใจครับอันนี้คือเป็นเนื้อ เนื้อ ทองแดงนะครับผม สวยครับทองแดง ครึ่งองค์ ผมจะปล่อยให้เฉพาะ เอฟ ซี นะครับผม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับผม นะครับถ้าใครสนใจ แต่อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องพิเศษนะครับทุกๆคน เพราะว่าหายากครับเหรียญรุ่นนี้หายากเป็นรองแค่เนื้อเงินนะครับ ถ้าใครสนใจจะเช่าก็ แอดเข้ามาหาผมได้ครับมาเปิดใจคุยกันได้ครับ